จมูกชมพู่คืออะไรและจะแก้ไขได้ยังไงนะคะ แพทย์หญิงสิริกัญญาตรงสิรินะคะ หรือหมอมุนะคะ เป็นคุณหมอประจำ chita clinic นะคะ วันนี้หมอก็จะมาให้ความรู้นะคะว่า จมูกชมพู่คืออะไรและจะแก้ไขได้ยังไงนะคะคำว่าจมูกชมพู่หรือว่าจมูกใหญ่ที่หลายๆคนเรียกกันก็คือเป็นลักษณะของจมูกที่คล้ายลูกชมพู่นะคะ ก็คือจมูกจะใหญ่นั่นเอง แล้วทีนี้เรามาต้องมาแยกกันอีกว่าจมูกที่ใหญ่นะคะมันเกิดจากอะไรนะคะ จะแยกได้สองแบบนะคะ คือใหญ่จากตัวโครงสร้างหรือว่าตัวตัวจมูกเองนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ใหญ่จากตัวปีกจมูกที่ บานนะคะ อันนี้เป็นวิธีการวัด ปีกจมูกว่าของเราปีกจมูกบานไหมนะคะ เราก็จะลากเส้นนะคะ จากหัวตาลงมาตรงๆนะคะ ถ้าปีกจมูกเลยหัวตาสองข้างนะคือเป็นจมูกที่มีปลายจมูกใหญ่ โครงสร้างที่ใหญ่ต้องไปแก้ไขโครงสร้างข้างใน ดูจากรูปนะคะ แบบแรกคือจมูกชมพู่และเสริมด้วยซิลิโคนอย่างเดียวนะคะ เป็นเทคนิคธรรมดา เราจะเห็นว่าจมูกยังมีขนาดใหญ่นะคะ โครงสร้างไม่ได้รับการแก้ไข มันจะเหมือนคน คนอ้วนแล้วสูงขึ้น ก็คือก็ยังดูบางคนดูจมูกใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ เอ้ยทำไมเสริมจมูกไปแล้วดูจมูกใหญ่กว่าเดิมนะคะ แบบที่สองก็คือ จมูกชมพู่ ทำด้วยเทคนิคแก้ไขโครงสร้าง ก็จะเห็นว่าโครงสร้างที่เปลี่ยนไปจะทำให้หน้าจมูกเปลี่ยนไป รูปจมูกเปลี่ยนไปนะคะ เวลาเสริมออกมาเราจะได้จมูกที่เรียวแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัย การศึกษาหาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเทคนิคในการทำจมูกในรูปแบบต่างๆนะคะ เพื่อที่ผลลัพธ์ออกมาเราจะได้ ถูกใจเรา เพราะว่าการศัลยกรรมเป็นเรื่องของความความพอใจเนาะเออถ้าเราเสริมไปปุ๊บ มั่นใจว่าสามารถแก้ปัญหาของเราได้ สามารถตอบโจทย์เราได้ว่าจมูกเนี่ยจะได้แบบที่เราต้องการไหมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากติดตามในวิดีโอถัดไปนะคะ ถ้าเกิดว่าแฟนเพจคนไหนนะคะ สนใจอยากรู้เรื่องอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมอจะเอาไปเก็บทำการบ้านแล้วมาทำเป็นวิดีโอให้ความรู้ในคลิปถัดๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ